ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับ ผมแฟนเพจนะฮะโอปอพารวยแฟนเพจนะครับผม Facebook เสี่ยโอปอนะครับ FC ครับผมครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางเลขลับน้องสาวกทมนะครับ FC ครับผมงวดเมื่อกี้นะฮะงวดเมื่อกี้แตก 2662 นะครับ FC ครับเป็นเลขลับน้องสาวกทมนะฮะที่ส่งมาจาก อ่ากรุงเทพนะครับ FC ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะครับวันนี้เราจะมาตามเลขความฝันของเจ๊น้องนะฮะว่าจะฝันตัวไหนนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ผมชอบกระจัดขัดก็ผ่านนะครับ FC ครับ เด็กต่ำกว่าอายุ 20 ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำชี้แนะนะครับเนาะครับแนวทางตัวเลขของเจ๊น้องงวดประจำวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 จะเป็นตัวไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชม รับฟังพร้อมๆกันครับผมมาตามมาครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจ๊น้องนะครับสวัสดีครับเจ๊น้องครับ
ครับสวัสดีครับเจ๊น้องครับผมมาครับผมมา
โอ้
เอา
งวดที่แล้วแม่นอีหลีเลขลับเจ็ดงวดหลุดงวดเดียว
อืม จ้ะ
อืม
เลขเลขลับนี่มาจากไสครับ
เลขลับมีหมู่จ้ะ หมู่ส่งให้จ้ะ
ดิ
เป็นเลข
เลขซ่อง
บ่สามารถบอก
ส่งส่งส่ง
ซ่อง
ที่มาได้
ให้ส่วนตัว
ประมูล
แม่น ส่งให้ส่วนตัวจ้ะ
บ่เปิดบ่เปิดเผยได้
บ่เปิดเผยจ้ะเปิดเผยบ่ได้
แม่นแม่นบ่บ่เปิดเผยนี่คนรู้จักทั่วโลกนี่แหม
บ่เปิดเผยที่มาเออ
ไม่เปิดเผยคนที่ส่ง
อ๋อ
จ้ะ แม่น
อืม
อืม
ดีมากบ่เปิดมันเป็นเลขซ่องเนาะเจ๊เนาะ
มันเป็นเลขซอง
อืม
ผมยินข่าวว่างวดนี้เจ๊น้องได้หลาย เจ๊เวลาเจ๊น้องถือเจ๊น้องก็ใส่ซองให้เพิ่นคือกันแม่นบ่
อืม
แม่นจ้ะ ใส่ซองเพิ่นคือกัน
โอ
อื้ มอืมเพราะว่าคันคันบ่ใส่ซองเพิ่นเพิ่นก็บ่ให้เลขมาแม่นบ่อืม
อ่าคือว่า
ส่งประปาเปล่าพ่อ
ซองประปา
ซองผ้าป่า
อ้าวแม่นอีหลีเดะครับ แต่ละหม้องแต่ละบ่อนคือกันเดะเราก็ไปเฮ็ดบุญอยู่ไสคือกัน
ครับต้องใส่ซองครับ
มันต้องได้ใส่ซองเพราะว่ามันเป็นเลขลับเนาะแม่นบ่
อา ก็ต้องได้ใส่ซองให้เพิ่น
อืม
เจ๊น้อง
จ้ะ
ถึงบ่เลขลับเราก็ต้องใส่ซองทำบุญคือเก่า
แม่น
ซองผ้าป่า
เออบ่ก็ซองอิหยังที่ว่าเราไปนั่นล่ะ
อ๋อ
อืม
อ้าวคันมีหรือว่าการผู้ใดอยากทำบุญกับเจ๊น้องก็ทำได้เนาะค่ะเนาะเลขเพิ่นเข้าตลอดเมื่อกี้ก็ให้สองหางเด้อล่ะเลขล่างพอดีเลยตัว
จ้ะ
ครับในในโชว์หน่อยครับผม
ใดเจ๊น้องเอาโซ่แหน่
อืม จ้ะ
สองหางหนึ่งพี่น้อง
อืมอันนี้งวดที่แล้วเนาะ
เก้าเก้ากับสองหก
ยกขึ้นสูงๆจักหน่อยบ่เห็น เออนั่นน่ะเห็น26ชัดๆแหน่เป็นหยังเออนั่นล่ะ
อืม เออ
เอาเอาครับ FC
เบิกทราบก็ไปมักเก้าเก้าคุณพ่อไว้บ่งั้น
อืม โอ๊ย นั่นล่ะคนบ่มีบุญ
เออได้น้อยๆสองหกก็ได้
อืม
ครับ อันนี้คือ
เลขลับ
ตัวอย่าง งวดที่แล้วนะครับเนาะ
ที่แล้ว
จ้ะ งวดที่แล้ว
ครับ
อืม
เพิ่นสิส่งมาอีกตอนใดน้อ
เดี๋ยวรออีกจักหน่อยจ้ะ
คือ
อืม
รอจักห้าหกมื้อเนาะจ้ะ
เพิ่นรวบรวม เงินใส่ซองอยู่จั่งซี้บ่
แม่น
อืม โอ้ ถ้าเงิน เงินใส่ซองบ่ถึงเพิ่นก็บ่ส่งตั่วหนิ
มันมีราคาของมัน
โอ้ แม่นอีหลีเดะเนาะ
แต่ว่าบ่อยากเว้าเนาะเจ๊น้องเนาะ
จ้ะ
อืมๆ
แพงอยู่เดะ
อืม
มันเป็นซองประมูลแพงอยู่
แม่นแม่น ๆๆ
เขารวบรวมใส่ซองไปส่งไปจั่งซี้บ่เจ๊น้อง
เออ
แม่นจ้ะ
อืม
แต่วิ่งก็เข้าไม่ใช่เหรอครับ
เพิ่นจั่งส่งเลขมาแม่นบ่
วิ่งเข้าจ้ะ
อืม
อืม เนี่ย
เอ้าวิ่งตัวใด
เลขวิ่ง
หก
หั้นนี่
หก
เออวิ่ง 6 อีก
วิ่ง
อ้
เออ
หกอีก
าวเข้าอีกอืม
แต่รอบนี้เข้าจับคู่ให้เลยนะครับผม
อืม
อืม
ไม่เยอะนะครับ
บ่หลุดนี่คือเลขวิ่งเดะเดะ
ตัวเลขไม่เยอะ
จ้ะ
โอ
อืม
เลขวิ่ง้บ่หลุด
ครับ
อืม มาตลอด
มาตลอดวิ่งสองหางบนล่าง
อืม
FC ก็ถามว่าวิ่งบนหรือล่างบนล่าง
อืม
อืมบนล่าง
แม่นบ่
ทั้งบนทั้งล่างจ้ะเลขวิ่ง
อืม
จ้ะ
มันมาได้ตลอด
ทั้งบน
อืม แต่ว่าแสดงว่าเลขลับนี่ยังบ่มาสรุปแล้วเนาะ
เลขลับเดี๋ยวรอจักหน่อยเนาะจ้ะ
อ่า FC รอก่อนหรือ
อืม
จ้ะ
ว่าไปจะซอยใส่ซองก็ติดต่อเจ๊น้องโลด
อืม
บัดนี้คือว่าฝันเอาเลขความฝันก่อนก็ได้เนาะ
ฝันเนาะจ้ะ
อืม
คืนมื้อเลขออกก็ฝันเลยเนาะจ้ะ
อืม
ฝัน อั่น ฝันเห็นพี่สาว
อืม
พี่สาวเพิ่นก็ คนก็มาหลายหลายเนาะจ้ะมานั่งล้อมวงกัน
เอ่อ เพิ่นเพิ่นเป็นอิหยัง
อยู่บ้านบ่หรือ
เป็น อั่น เป็นพื้นที่โล่งโล่งจ้ะ
โอ้ เพิ่นเป็นหยังคือ คือมา คนมาหลายแท้
อั่น ที่แรกก็บ่รู้จ้ะก็มารุม บัดนี้ผู้หนึ่งก็เลยร้องขึ้นว่า
อืม
อั่น ย่าเพิ่นมาประทับร่างแล้วเพิ่นว่า
โอ้ เพิ่นเป็นร่างทรงติ
อ
จ้ะ
ื
ก็
ม
ในความฝันเนาะ
เออ ในความฝันเพิ่นเป็นร่างทรงบ่รึจั่งใดอืม
แม่นแต่ก็เป็นเอื้อยเจ้าของ
โอ
อื
จ้ะ
้ แต่ที่จริงแล้วเป็นบ่
ม
เป็น บ่ได้เป็นจ้ะ
โอ้ ที่จริงแล้วบ่ ในความฝันเนาะ
ในความฝัน
ครับ
อืม ๆ ๆ ๆ
เพิ่นก็ย่ามาแล้วย่ามาแล้วเพิ่นว่า เพิ่นก็พากันคนมุงเบิ่งหลายเนาะ เพิ่นก็พากันแย่งกันถาม แย่งกันเบิ่งดวง เบิ่งดวงกับย่าน่ะจ้ะ
อยู่กับบ้านเลยแม่นบ่ รึอยู่ไส
มัน อยู่ไสก็บ่รู้จ้ะเป็นพื้นที่โล่งโล่ง
อ๋อ อ๋อ อือ ๆ
บัดนี้เพิ่นก็แย่งกันเนาะ เพิ่นก็ว่า ค่าเด้อเพิ่นว่า
อืม
บัดนี้หนูมีสิบหกบาทหนึ่ง หนูก็เลยได้ถามเพิ่นคำถามเดียว
อืม
อืม
ในฝันเนาะจ้ะ
อืม ถามว่าจั่งใดจำได้บ่
ในความฝันน่ะ ปรากฏว่าเรียนบ่ทันจบ ยังใส่ชุดนักศึกษาอยู่เนาะ ก็ถาม
อืม
อั่น ย่าเพิ่นเนาะ เพิ่นถามว่าหนูสิเรียนจบบ่ล่ะย่าเพิ่นว่า ย้านแต่มันเป็นโรคตับก่อนนั่นล่ะมันกินเหล้าหลายเพิ่นว่า
อืม อืม
ก็ได้เบิ่งคำถามเดียวจ้ะ เพราะว่าบ่มีเงินในฝันมีเงินสิบหกบาท
อ๋อ เป็นพี่สาว
อืม อืม
จ้ะเป็นพี่สาวแท้แท้
โอ้แต่อย่าลืมอายุพี่สาวนะครับผม
อืม อืม
อืม
อืม
อายุสามสิบหก
สามสิบหกบ่จ้ะ
โอ้ 36
อืม
อายุเพิ่นสามสิบหก
แต่ว่าค่าครูเพิ่นเท่าใดก็ค่าครู
บัดนี้ ค่าครูเพิ่นหกสิบเก้าบาทแต่ว่าหนูน่ะ
อืม
อืม
มีสิบหกบาท ก็เลยได้ถามคำถามเดียว
อืม อืม
บัดนี้ฟ้ามืดมามืดไปเบิดบัดนี้ เห็นแต่เอื้อยนอนอยู่ผู้เดียวบัดนี้
อืม
ก็เลยลูบตัวเพิ่น ลูบไปแล้วเป็นเกล็ดดำดำเนาะจ้ะ เกล็ดดำดำน้อยน้อยเต็มฝ่ามืออยู่
อ๋อ
ลูบออกมาน่ะ
อืม
อืมกลายเป็นเกล็ด
เหมือนเป็นเกล็ด จ้ะ เป็นเกล็ด
คล้าย ๆ เกล็ด อั่น ปลาเรานี่บ่
เก็ดงู
น้อยน้อย
อ๋อ
บ่ใหญ่ส่ำเกล็ดปลาจ้ะ แต่ว่าหลาย เพิ่นก็นอนอยู่เนาะก็เห็นเต็มตัวอยู่
อืม
เป็นดำดำเต็มตัวก็เลยเอามือ มือลูบเบิ่งแม่นอิหยังว่า เป็นเกล็ดติดมาเต็มมือจ้ะ
ว้ายมันก็แม่นแล้ว
อืม
คล้ายคล้ายเกล็ดงูหรือ
ตั่วนั่นน่ะ
อืม
เปล่าเนาะ
มือก็ห้า เจ็ดก็เจ็ดอยู่แล้วน่ะ
อืมข้อยก็จุดธูปได้เจ็ดห้าได้บ่
แน่
โอ้
อือ
อืม
เจ็ดห้า
สองตัวธูปอิหยังมีสองตัวแหมมันบ่ออกแหมแบบเดียวกันเลย
เออ
อืม
เออ เห็นบ่บาดนี้
อืม
อืม
จั่งว่า โอ้ ตกใจเนาะ
ก็สิมีสามตัวคือมี 16
หนึ่งหก
มี 69
หกเก้า
มี 75
เจ็ดห้า
ก็สามหก
เออ
เอาอายุอายุพี่สาว
อะอา 36อีก
อืม
นำ
เออ
อายุอายุ
ก็ได้
อายุ 36 อีก มี 4 หาง
อืม ครับ
อ้าว เอฟ
เพิ่มเจ็ดห้า
จ้ะเพิ่นก็นอนมันมืดเนาะ
อืม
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 เห็นแต่เป็นเงาบัดนี้ เงาเอื้อยนี่ล่ะเอามือไปลูบแล้วเป็นเกล็ดออกมาเต็มมือจ้ะ
อืม
อื
อืม
ม
เหมือนเกล็ดงู
โอ
อ่า
เต็มตัว
้ อืม
เจ๊น้องมักตัวใดครับ มักตัวใด
วงกลมไว้ก็ได้อะ
อ่ะ
อืม
วงกลมเอาตัวมัก
วงกลมเลยนะครับผม
อายุหึ อายุก็มัก
อายุก็มัก
นี่เป็นความชอบส่วนตัวเนาะจ้ะ
แต่ว่าอายุมันก็ออก
อืม
อืม เป็นแนวทางนะครับผม
โอ้
อืม
อ้าว มันคือลาย
อืม
อืม คือลาย อ้าว อย่าฟ้าวเด้อ นิด ๆ ๆ ๆ อืม โอเค อืม
คือ
อืม
ไปเที่ยวเนาะ
ครับ
ค่ะความฝันคือ ความฝันนี่ ขอทวนอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะให้
ความฝัน
FC ตีเอาเด้อบัดนี้ผู้ตีแม่นเนาะ
จ้ะ
อืม
ค่ะ
เห็นเป็นในฝันน่ะ เป็นเอื้อยเจ้าของ
อืม
ก็คนมาหุ้มเต็มอยู่ เพิ่นร้องขึ้นว่าย่าเพิ่นแล้วย่าเพิ่นมาแล้วว่าซั้น เพิ่นก็สั่นตัวสั่นเอื้อย
อืม อืม
เอื้อยตัวสั่น เพิ่นก็ว่า อั่น พากัน เพิ่นว่าค่าครูหกสิบเก้าบาท
อืม
หนูน่ะมีสิบหกบาทก็เลยได้ถามคำ
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของเจ๊น้องนะครับ FC ครับผม
ทวนอีกรอบ
แคปหน้าจอไว้นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมนะครับเป็นเลขความฝันนะครับ
ค่ะเพิ่นมาทวนบ่ทวนถูก ค่ะ
เดี๋ยวอ่าเลขลับน้องสาวกทมนะครับเลขลับเดี๋ยวเขาส่งมาเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึงให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมและรับฟังนะครับผม
อยู่ไกลบ่
ครับคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดี.